พื้นที่ไปดูหน่อยพรุ่งนี้หวยออกนี่
เออใช่ใกล้ละ
ตั้งใจว่างวดนี้จะไม่ซื้ออะไรเลย
จริงเหรอ อดใจไหวเหรอ
ไหวนี่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยคุณปิ๊ก
อ๋อ
อ่ะเนี่ยมาดูพญาบึ้งกันนิดนึง มาละ หยอดเลข0ถึง9 3 ชุดไป
ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระแม่ธรณี
พญาบึ้งจ้าที่หลังวัดโบสถ์ราชศรัทธานะคะอำเภอโพแดงอ่างทองฝนก็ตกนะ
นะครับ เปิดโชคเปิดทางให้กับนางพญาบึ้ง
แต่เรื่องมูนี่บ่ยั่นจ้ะ โอ้ นี่ก็ content creator เนาะตั้งกล้องเองทุกสิ่งอย่าง
นี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จุดธูปค่ะทำ content ไปด้วยอะไรด้วยคนดูเยอะนะพวกเนี้ย
พระแม่ธรณี นะครับ เปิดโชคเปิดทางให้กับ
อืม
คอนเทนต์แบบนี้คนดูเยอะ
ใช่
3ชุดหย่อนลงไปแล้วจ้ะ ให้บึ้งเขี่ยขึ้นมา
ด้วยกันนะครับ
เป็นบึ้งก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันเนาะหยอดอะไรอยู่นั่นแหละทุกๆ15วันมาแล้ว 7
งวดวันที่1 สิงหาคม 2568 7ครับ เป็นหมายเลข7นะครับ
ตัวที่2มาไหมมาไหม เอาออกไปเอาออกไปนี่ ตัวที่2 4
เป็นหมายเลข4 นะครับ เป็นหมายเลข 4ครับก็ฝนไม่หยุดเลยนะครับตกแล้วก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ เอาไม่เหรอ อุตส่าห์หย่อนลงไปตั้ง3 ชุด สรุป7 4 นะ
2 ตัวเน้นๆ
ก็ให้เท่านี้
จบ
นะครับงวดนี้เลข
พอละ
รู้เรื่องแล้วหย่อนทำไม3 ชุดเนาะ
เด็ดนางพญาบึ้ง งวดวันที่1 สิงหาคม
เออ
อ่ะจังหวัดนครนายกบ้างค่ะไปดูกันหน่อย
2568ครับ 74 ครับ
ปากพลี ไปดูความแปลกนิดนึง อุ้ยเกิดอะไรขึ้น ไหนดูซิต้นมะพร้าวเหรอแม่ใช่ลูก มันเป็นยังไงแม่ เหมือนพญานาคเลยลูก
ไหนดูสิ ดูใกล้ๆหน่อยสิ
<laughs> เอาก็คล้ายคลึงอยู่
เออมันก็คดไปคดมานะ
ใช่ เอายังไงต่อแม่แม่ไม่รู้ล่ะเอาบ้านเลขที่ไว้ก่อน124ค่ะ คุณแม่นะคะบอกเป็นเจ้าของต้นมะพร้าวมีปลูกมะพร้าวหอม2ต้นก็ไม่เคยเห็นหรอกว่ามันหงิกงอผ่านไปผ่านมาวันดีคืนดีต้องการแรงบันดาลใจ
อืม
<laughs> หันไปเห็นพอดีเลยเอาธูปเนี่ยแหละมาจุดนะน่าจะ16ดอกมั้งนั่นน่ะ โอ้แล้วก็ลองดู ว่าจะได้เลขไหมนานมาแล้ว4เหรอ 2
หนึ่งวะเออสี่เนาะสี่
4 2 6นะคุณปิ๊ก
เออใช่ผมตาฝาดนึกว่าเลขหนึ่ง
ค่ะต่อไหมต่อไหมคุณปิ๊ก
อ่ะต่อ
เพชรบูรณ์ไหม
มีอะไรบ้างเพชรบูรณ์เหรอ เขาพาไปดูต้นมะรุมแปลกๆที่ปลูกไว้ข้างบ้าน เจ้าของบอกว่าต้นมะรุมเนี้ยจะแตกกิ่งก้านแล้วใบเป็นสีเขียวใช่ป่ะปกติจะมีใบเป็นสีขาวบ้างสีชมพูบ้าง เออแต่ที่สำคัญให้โชคเจ้าของมาแล้วหลายงวด
โล
เห็นป่ะปกติมันจะเป็นสีเขียวแต่เนี้ย รอบเนี้ยมันเป็นสีขาวสีชมพู อ่ะคือปกติมันเป็นสีเขียวก็เข้าใจได้นะเพราะว่าต้นไม้ใบไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวอยู่แล้วแต่ต้นเนี้ยจู่ๆทำไมมันเป็นสีชมพูเหมือนพวกซากุระเลย เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็เลยพามาขอเลขเด็ดกัน แต่ส่องต้นแล้วไม่เห็นเลขเลย ก็เลยต้องจุดธูปเอา
<laughs>
จุดธูปแล้วได้เลขไหมล่ะนะ
น่าจะได้นี่ไง
อืม
070หรอ
อืม
เด้อ070จ้ะ
เราก็ต้องรอนะ
ต้องรอเลขธูปจริงๆคนขายธูปเลขเนี่ยรวยสุด
ใช่
<laughs> ขึ้นเหนือไปที่สันมะเกียงดอยสะเก็ดเชียงใหม่นิดนึงค่ะ จุดธูปเทียนเครื่องบูชานะคะบวงสรวงไอ้ไข่ ไม่ได้ยินไอ้ไข่นานละ คนไม่ค่อยแห่กันไปแล้วเหรอคะที่นครศรีธรรมราชเนาะอันนั้นแลนด์มาร์กเลยแต่อันนี้เชียงใหม่จ้ะไอ้ไข่อยู่ทุกที่
ไอ้ไข่อยู่ทุกที่จริงๆวัดในกรุงเทพนนทบุรีมีหมด
มีหมดพญานาคไอ้ไข่อะไรนะท้าวเวสมีแทบทุกวันเลย
ท้าวเวสสุวรรณ
ก็นั่นแหละค่ะเรียบร้อยเห็นเลขไหมล่ะ เห็นเลขเดียวเนาะ1เลข1เลข1เลขเดียว
ผมเห็นเลข6
เหรอ
เลข6เลข9
อุ้ย อุ้ย นี่ไงงานยากสำหรับคุณคุณชอบความท้าทายไงอะไรเห็นยากๆคุณชอบไม่ใช่คุณปี
มันต้องพยายามจะแปลให้ได้ว่ามันเป็นเลขอะไรอันนี้แหละ
ความพยายาม
ความพยายามก็ถ้าสมมติตรงๆอ่ะผมเชื่อว่าเอ้ยบางทีมันอาจจะไม่ออกก็ได้แต่พอเวลาว่าเราเพ่งไปแล้วเราเห็นเลขไหนแล้วเราตัดสินใจในการไปซื้อหวยเนี่ย มันเป็นความตั้งใจของเราเป็นความพยายามของเรานะ
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว6 โมงเช้าคุณซื้อเลยนะ เลขที่คุณเห็นน่ะ
<laughs>
ปิดท้ายสุรินทร์นิดนึงละกันพิธีฌาปนกิจคุณแม่บทอายุ84ค่ะท่านจากไปด้วยโรคชรานะคะอันนี้เป็นเมนวัดบ้านกระโดนคอที่ศรีขอรภูมิแห่รอบเมน3รอบค่ะ สัปเหร่อก็เปิดโลงให้ดู หลังจากนั้นลูกหลานก็ไม่พลาดส่งเลขฝาโลงนะคะ น่ะดูอุ้ยคุณย่านี่น่าจะเป็นที่รักของคนในชุมชนนะเนี่ยลูกหลานเต็มไปหมดเลยอ่ะ เคาะฝาโลงตามพิธีกรรมนะคะ แล้วก็ดูเลขฝาโลงอะไรอ่ะ146
อืม
เขียนเองใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปซื้อหวยทันทีค่ะแผงหวยในวัดก็เรียบร้อยขายเกลี้ยงเรียบร้อย3ตัวค่ะก็หวังว่าคุณแม่บทจะให้โชคลูกหลานนะคะในวันพรุ่งนี้
อย่าลืมซื้ออายุด้วยล่ะ
จริง
84ใช่ไหม
84
นะ <laughs> ก็ในงานศพแบบนี้จริงๆแล้วมันก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะแต่อีกมุมหนึ่งก็คืออ่ะไหนๆก็ไหนๆละขอซื้อหวยหน่อยละกันนะ